เหล็กไหลทมิฬตอนที่3นาโบมูเซอแดง หลังจากได้พูดคุยกับผู้กองประนตพอสมควร เวลาก็ล่วงเลยมาจนถึงช่วงที่ข้าพเจ้าและผู้กองเองต้องพักผ่อน พรานเลิศและลุงก้านบอกว่ามีธุระเกี่ยวกับการซื้อกระสุนปืนซึ่งผู้การชัยยศจะพาไปยังแหล่งด้วยตัวเอง ไหนๆก็มาถึงเมืองกรุงทั้งทีขอซื้อของใช้ที่จำเป็นในราคาที่มันถูกลงกว่าตอนถูกส่งไปขายที่บ้านนอกเสียหน่อย ข้าพเจ้านอนนิ่งลืมตามองเพดานเงียบๆคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อย หนึ่งในเรื่องที่วนเวียนอยู่ในหัวเด่นชัดที่สุดคือ คำพูดของพรานเลิศก่อนที่ผู้กองประนตจะออกจากห้อง ถ้าพวกผมอยากได้ของดีแบบนี้บ้าง คุณผู้กองจะพาพวกผมไปพบกับอาจารย์ของท่านนั้นได้ไหม พาผมไปฝากตัวเป็นศิษย์ของท่านอีกคนจะได้หรือเปล่า ผู้กองประนตนิ่งมองหน้าพรานเลิศอยู่ครู่ แวบหนึ่งสิ่งที่ข้าพเจ้าสัมผัสได้จากตัวนายตำรวจผู้นี้ก็คือ ความกดดันอันเย็นเยียบราวกับกำลังเผชิญหน้าอยู่กับสัตว์ร้าย แล้วครู่เดียวความรู้สึกนั้นก็หายไป ได้สิครับ ผมบอกได้เลยว่าพวกคุณทุกคนเป็นคนดีผมพาไปก็ได้ส่วนเรื่องที่ว่าจะฝากตัวเป็นศิษย์ท่านได้หรือไม่นั้นคงต้องขึ้นอยู่กับชะตาแล้วล่ะครับ หมายความว่ายังไงล่ะครับทำไมต้องฝากความหวังไว้ที่กับดวงชะตาด้วย ข้าพเจ้าเอ่ยถาม2 ปีครับด็อกเตอร์2 ปีอะไรล่ะครับ2 ปีเวลาที่ผมพิสูจน์ตัวเอง ว่าเหมาะสมกับสรรพวิชาต่างๆที่ท่านจะสอน2 ปีที่ผมและพี่ชายต้องพิสูจน์ตัวเองว่าเหมาะสมที่จะแบกรับชื่อของศิษย์สำนักของอาจารย์ไว้บนบ่า2 ปีกว่าที่ผมและพี่ชายจะได้ชื่อว่าเป็นศิษย์สายตรงสำนักเขาหลัก เป็นศิษย์ของอาจารย์ทองดีแล้วผู้กองประนตก็ออกจากห้องไป ปล่อยให้พรานเลิศยืนหน้าจ๋อยกับสิ่งที่ได้ยิน แม้แต่ข้าพเจ้าเองก็ต้องยอมรับว่า ครั้งแรกที่ได้ยินเกี่ยวกับอิทธิฤทธิ์ของเหล็กไหล ของขลังในตำนานจากปากคนที่เคยใช้มาด้วยตัวเอง จิตใจยังอยากจะได้มาครอบครองสักชิ้น แต่เมื่อได้ยินว่ากว่าจะได้ของสิ่งนั้นมาครอบครองมันยากเย็นเพียงใดก็ให้ใจแป้ว มวลความหมดหวังลอยอบอวนอยู่เต็มห้องไปหมด จากที่สอบถามกับแพทย์เจ้าของไข้อีกวันสองวันข้าพเจ้าก็สามารถออกจากโรงพยาบาลได้แล้ว เพียงแต่ต้องพักฟื้นดูอาการอีกสักหน่อยจึงจะออกไปโลดโผนโจนทะยานตามใจคิดได้ วันเวลาผ่านพ้นจนกระทั่งข้าพเจ้าหายดี ความจริงแล้วตัวข้าพเจ้าเองรู้และเข้าใจดีว่ามันไม่ได้เป็นอะไรมากมาย ข้าพเจ้ารู้สึกกระปี้กระเป๋าดี แข็งแรงทุกประการ กำหนดการที่ผู้กองประนตจะพาพวกพรานเลิศไปพบอาจารย์ทองดีคือพรุ่งนี้สาย คราแรกที่ข้าพเจ้าเอ่ยปากขอติดตามไปด้วยทุกคนปฏิเสธหาใช่เพราะความรังเกียจแต่อย่างใดไม่ แต่เป็นเพราะเป็นห่วงเรื่องสุขภาพของข้าพเจ้ามากกว่า ถ้ายังรักในน้ำใจที่ผมเคยมีให้และยังคงมีน้ำใจให้กับผมอยู่ โปรดให้ผมติดตามไปด้วยเถอะครับ มิเช่นนั้นก็ทิ้งผมไว้แล้วเราก็คงจะไม่ได้ร่วมผจญภัยใดๆกันอีก ที่สุดทุกคนก็ต้องยอมรับความเอาแต่ใจของข้าพเจ้าในสภาพจำยอม ตัวลุงก้านที่ใกล้ชิดกับข้าพเจ้ามากกว่าใครๆรู้ดีว่าหากข้าพเจ้าเอ่ยปากเช่นนี้ไม่มีทางที่จะเปลี่ยนใจ หากบอกว่าจะไปก็คือต้องไปให้ได้ แต่หากเอ่ยปากว่าไม่ต่อให้เอาช้างทั้งโขลงมาฉุดข้าพเจ้าก็ไม่ยอมขยับ คุณดีขึ้นแล้วจริงๆหรือคะ ไม่ใช่ว่าอยากจะไปกับพวกเขาจนมองข้ามสุขภาพตัวเองหรอกนะ ครับผมดีขึ้นแล้วจริงๆ ถ้าจะให้ถูกคือผมไม่ได้เป็นอะไรมากกว่า ข้าพเจ้าตอบคำถามมนตราคนรักของตัวเองที่นั่งอยู่ตรงกันข้ามกับโต๊ะอาหารพลางแกะน้ำเต้าหู้เทใส่แก้วให้ มันจะไม่เป็นอะไรได้ยังไงคะ ในเมื่อคุณนอนนิ่งไปตั้ง2 อาทิตย์รู้ไหมตอนนั้นมนคิดว่า เธอหยุดพูดกลางคันราวกับกำลังพิจารณาว่าคำพูดต่อไปนี้สมควรแล้วหรือไม่ที่จะเอ่ยออกไป รู้เช่นนั้นข้าพเจ้าจึงได้ต่อประโยคให้จบด้วยตัวเอง ซึ่งมันก็คงจะไม่ต่างจากที่หล่อนคิดเท่าใดนัก ข้าพเจ้าเชื่ออย่างนั้น ตายคุณคิดว่าผมจะตายใช่ไหม ค่ะ หล่อนพยักหน้าตอบสั้นๆหลุบตาต่ำจัดการกับน้ำเต้าหู้และปาท่องโก๋จนเรียบร้อยและดันถาดมาให้ข้าพเจ้า มนครับโปรดเชื่อในสิ่งที่ผมบอกเถิดว่า แต่ก่อนมาจนถึงเดี๋ยวนี้ ผมพบเจออันตรายจนเฉียดตายมานับครั้งไม่ถ้วนก็จริง แต่ความตายนั้นยังไม่ใช่จุดหมายปลายทางของผม ทั้งในตอนนี้และต่อจากนี้ แต่มนเป็นห่วง ตอนแรกที่มนบอกให้คุณทำตามใจที่ตัวเองต้องการ ผจญภัยนอนกลางดินกินกลางทรายบุกป่าลุยน้ำไปกับพวกของคุณลุงก้านโดยอย่าเอามนไปเป็นตัวกีดขวาง มนบอกแบบนั้นจากความรู้สึกจริงๆ แต่พอถึงเวลามนกลับรู้สึกใจคอไม่ค่อยดี มันเป็นห่วง มันเป็นความรู้สึกของ ครับ ข้าพเจ้าเอียงหน้าถามเมื่อมนตราพูดไม่จบประโยค มีเพียงหน้าที่แดงเรื่อเท่านั้นที่ข้าพเจ้ามองเห็น มันเป็นความรู้สึกของคนที่รักกัน บ้าคุณนี่ มนตราบอกพร้อมกับยิ้มและลุกพรวดออกไป ก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่แม่ของข้าพเจ้าเดินสวนเข้ามาพอดี ทั้งสองจึงชนกันแต่ไม่ถึงกับรุนแรงมากนักอุ๊ย มนขอโทษค่ะคุณแม่ ไม่เป็นไรหรอกลูกแม่แม่ไม่ได้เจ็บอะไร ว่าแต่เป็นอะไรล่ะเราน่ะหน้าแดงเชียวฮะ พี่เขาทำอะไรไม่ดีกับเราหรือเปล่า แม่ของข้าพเจ้าถามยิ้มยิ้มพร้อมทั้งชายตามองมาทางข้าพเจ้า มือก็ยังลูบหัวลูบไหล่มนตราด้วยความเอ็นดูรู้เปล่านะแม่ แม่ไม่ได้ถามเราแม่ถามหนูมนตราต่างหากแล้ว หล่อนหัวเราะคิกเมื่อได้ยินสรรพนามแทนตัวเองที่ข้าพเจ้าสนทนากับแม่ นับว่าเป็นโชคดีของข้าพเจ้าที่มนตราเป็นที่รักใคร่เอ็นดูของทุกคนในบ้าน และเหล่าสหายผู้มาจากบ้านนอกอย่างผู้การชัยยศพรานเลิศและลุงก้านก็ได้รับความเคารพจากทุกคนในครอบครัวข้าพเจ้าเช่นเดียวกับที่ข้าพเจ้าเคารพ ตัวพ่อของข้าพเจ้าที่ยามนี้เริ่มสางมือจากธุรกิจต่างๆที่ตรากตรำทำมาตั้งแต่หนุ่มๆนั่งสนทนากับลุงก้านและพรานเลิศอยู่ที่สนามหญ้าหน้าบ้านเป็นประจำ ท่านชมชอบเรื่องราวการผจญภัยของพวกเรา บางครั้งเลิกคิ้วสูงไม่เชื่อหูตัวเองเมื่อได้ฟังในสิ่งที่มันออกจากเหนือธรรมชาติ ผู้การชัยยศเขาฝากมาบอกว่าพรุ่งนี้ให้เตรียมตัวตั้งแต่เช้ามืดเลยมีการเปลี่ยนเวลานิดหน่อย เข้ามาแล้วครับ ข้าพเจ้าลุกขึ้นเตรียมจะเดินไปหาผู้การชัยยศเมื่อได้ยินแม่บอกเช่นนั้นเปล่าเขาโทรมาเมื่อครู่นี้เองเอากินเสียสิน้องเขาอุตส่าห์ซื้อมาให้กินตอนร้อนๆนี่แหละ แม่บอกพร้อมกับโอบไหล่มนตราเดินออกจากครัวไป ที่สุดก็ถึงเวลาเดินทาง ผู้การชัยยศและผู้กองประนตขับรถมารับพวกเราที่บ้านตั้งแต่เช้ามืด แม้จำนวนคนจะเยอะพอสมควรแต่รถกระบะแบบโฟร์วีลคันโตก็สามารถบรรทุกได้หมดอย่างไม่มีปัญหา 3 ชั่วโมงกว่าๆหลังออกจากกรุงเทพ โดยมีผู้กองประนตเป็นพลขับ เขาแวะที่ชัยนาทบอกว่าต้องรับคนคนหนึ่งไปด้วยกันกับเรา เขาชื่อนาโบนะครับเป็นลูกน้องคนสนิทของผมเอง อาทิตย์ก่อนที่ผมจะนอนโรงพยาบาลเขาลงมาทำธุระที่นี่ วันนี้พอรู้ว่าเราจะขึ้นเหนือจะขอติดรถไปด้วยพวกคุณสะดวกไหมครับ เรื่องนั้นไม่มีปัญหาครับ ที่ในรถอย่างไรก็กว้างขวางพอเชิญคุณทำธุระได้ตามสบายเลย ขอบคุณครับด็อกเตอร์ ผู้กองประนตตอบรับโดยที่ไม่ได้หันมาสนทนาด้วย เขาหักพวงมาลัยเลี้ยวซ้ายพารถแล่นผ่านซุ้มประตูวัดเก่าๆวัดหนึ่งครู่เดียวก็จอดสนิทที่ต้นโพใหญ่หน้าสิ่งปลูกสร้างที่มองเห็นปราดเดียวก็รู้ว่าเป็นอุโบสถ เรานั่งรออยู่ไม่ถึง10 นาทีชายหนุ่มคนหนึ่งแต่งกายด้วยชุดประจำเผ่าก็เดินยิ้มร่าเข้ามาหา มาถึงก็นั่งยองๆยกมือไหว้พวกเราพร้อมกล่าวทักทายด้วยความเคารพ สวัสดีจ้านายฉันนาโบจ้า คำพูดซื่อๆที่แปลงหูและหน้าตาที่ไร้พิษภัยนั้นทำให้ข้าพเจ้านึกชอบใจได้ไม่ยากเย็นนัก น้ำใจบริสุทธิ์และความสัตย์ซื่อของเขา ชาวเขาชาวดอยข้าพเจ้าเคยได้สัมผัสมาแล้ว บอกตามตรงคนเมืองอย่างเราๆสู้ไม่ได้เลยสักนิด เสร็จธุระแล้วหรือนาโบนานเชียวนะรอบนี้ จ้ะเสร็จแล้ว ก็จะได้มากะยะอากาอยู่แต่เรียบร้อยแล้วล่ะจ้า นาโบตอบ ตลอดเวลาของการสนทนานาโบผู้นี้ยิ้มร่าหัวเราะร่วนดังวิสัยคนอารมณ์ดี ว่าแต่ฉันถามหน่อยได้ไหมธุระครั้งนี้คืออะไรหรือ ผู้กองประนตเอ่ยถามพลางก้าวขึ้นรถพวกเราเองก็เช่นเดียวกัน ผีจ้ะนายนาโบลงดอยมาอาผี ข้าพเจ้าสะดุ้งเฮือกกับคำบอกเล่านั้นพลาเลือดและลุงก้านทวนคำเสียงดังลั่น หนุ่มดอยผู้อารมณ์ดีพยักหน้ารับยิ้มกว้าง อย่างไรกันเล่านาโบที่ว่าลงดอยมาเอาผีนั่นนะพูดให้คุณเขากระจ่างเสียหน่อยไม่ได้หรือ อ๋อขอโทษทีจ้ะนาย นาโบกล่าวขอโทษยิ้มยิ้มเขาเล่าว่าเมื่อ 2-3 อาทิตย์ก่อนคนเผ่าเดียวกันกับนาโบที่เข้ามาทำงานในเมืองหลวงเกิดป่วยตาย ตัวนาโบที่เป็นลูกน้องผู้กองประนตเข้ามาเมืองหลวงอยู่เป็นประจำเขาจึงถูกไหว้วานจากญาติคนตายให้มาทำเรื่องนำศพกลับบ้าน แต่ด้วยค่าใช้จ่ายและระยะเวลาในการนำศพจากภาคกลางขึ้นเหนือค่อนข้างสูงวิธีที่ดีที่สุดคือฝากเอาไว้กับวัดในกรุงเทพก่อน โชคดีที่ผู้กองประนตรู้จักกับท่านสมภารเจ้าวัดจึงพอจะช่วยเหลือกันได้ แล้วเรามาทำอะไรที่ชัยนาทหรือนาโบ พอดีอาจารย์ท่านฝากมาทำธุระให้ด้วยนะจ๊ะ ท่านฝากของมาให้กับหลวงลุงที่วัดเนี่ย แต่กว่าจะเสร็จนะเรื่องศพคนในหมู่บ้านก็หลายวันอยู่ นี่นาโบก็เพิ่งจะมาอยู่ที่วัดนี้ได้ 3-4 วันเท่านั้น อะไรหรือนาโบของที่อาจารย์ฝากเราให้เอามาให้หลวงลุงนะ ไม่รู้เหมือนกันจ้ะนายอาจารย์หอมมาไว้แน่นหนา นาโบเลยไม่อยากจะรู้เลยไม่อยากแกะดูเพียงแต่ว่า เพียงแต่อะไรหรือ เพียงแต่มันดิ้นดุบๆเหมือนมีชีวิตตลอดเลยจ้ะนาย ตั้งแต่วันแรกนะที่รับเอามาจากมืออาจารย์จนกระทั่งวันที่ส่งให้หลวงลุง มันดิ้นไม่ยอมหยุดเลย กลางค่ำกลางคืนนี่แทบไม่ได้หลับไม่ได้นอน วางกับพื้นกระดิ่นโครมครามยังกับคนตัวหนักๆกระทืบพื้นกระดาน เอาห้อยไว้กับเสาก็ดิ้นเสียจนหลุดร่วงลงมาข้างล่างโอ้ยกว่านาโบจะกำราบมันได้เล่นเอาเหนื่อย ข้าพเจ้ากับลุงก้านมองหน้ากันแสดงความสงสัยใคร่รู้ให้กันโดยไม่ต้องเปล่งวาจา และก่อนที่ลุงก้านจะเอ่ยถามนาโบพรานเลิศก็เปิดปากถามในสิ่งที่เราเองก็อยากจะรู้ แล้วใช้วิธีไหนกันเล่ากำลับไอ้ที่ว่าดิ้นดุบๆนั่นนะ ดาจ้ะ นาโบหันมาตอบพรานเลิศด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้ม นาโบด่ามาเพราะรู้ว่าในห่อผ้านั้นจะเป็นอะไรก็ตามแต่มันต้องไปขออาถรรพ์แน่ๆฉะนั้นการที่จะทำให้มันยอมเชื่อฟังเราได้ก็คือต้องแข็งกว่ามันอาจารย์ท่านสอนมานะจ๊ะ พรานเลิศได้ฟังดังนั้นก็พยักหน้าเข้าใจ ตัวข้าพเจ้าที่ได้ยินมาสักพักแล้วกับการที่นาโบเรียกใครคนหนึ่งว่าอาจารย์นับครั้งไม่ถ้วน ที่สุดจึงได้เอ่ยปากถามกับเขาบ้าง บอกฉันทีเถิดนาโบคนที่เราเรียกว่าอาจารย์มาตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้เจอกันนั่นน่ะ ใช่อาจารย์ทองดีอาจารย์คนเดียวกันกับของผู้กองประนตหรือเปล่า จ้ะนายคนเดียวกันนั่นแหละ เราใช้เวลากันอีกกว่า 5-6 ชั่วโมงในการเดินทาง แวะพักบ้างเมื่อเกิดอาการเมื่อยขบ ที่สุดเราก็เข้าเขตจังหวัดลำพูน ผู้กองประนตพาเราแวะเข้าพักที่บ้านคนรู้จักของเขา ข้าวปลาอาหารที่หลับที่นอนมีพร้อมสรรพ รอต้อนรับพวกเราด้วยน้ำใจที่ดีต่อกัน ส่วนตัวสองนายตำรวจนั้นบอกว่ามีธุระต้องทำในตัวเมืองเสียหน่อยค่ำๆพวกเขาถึงจะกลับ คืนนั้นเวลาค่อยๆผ่านไปอย่างเชื่องช้า นอกจากอาหารพื้นเมืองของภาคเหนือที่พอถึงรสละมุนก็นุ่มลิ้นจนยากจะวางช้อน พอถึงรสจัดก็เผ็ดเสียจนเหงื่อไหลใครย้อย ยังมีอย่างอื่นอีกที่เป็นทีเด็ดของงาน ข้าพเจ้าตกอยู่ในมนต์สะกดของเหล้าป่าที่คนพื้นถิ่นเรียกว่าเหล้าเขียวมันแรงขนาดจุดไฟติดสัมผัสลิ้นครั้งแรกราวกับถูกเผาไหม้ยามเมื่อกระดกพรวดรวดเดียวตับไตไส้ม้ามอยู่ตรงไหนของร่างกายความร้อนแรงของเหล้าเขียวจะแทรกเข้าไปทำปฏิกิริยาได้ทุกอนู แต่พอพ้น 2-3 แก้วเป๊กทุกอย่างก็เป็นไปด้วยโดยสะดวกโยธิน แม้แต่ลุงก้านที่ว่าแน่ยังหัวเราะร่วนไหลเป็นสายน้ำหน้าแดงกล่ำเพราะฤทธิ์เหล้าได้ทั้งที่หมดไปเพียงครึ่งขวดเท่านั้น นาโบเองถูกพรานเลิศบังคับให้ดื่มเหล้าเขียวทั้งที่เจ้าตัวไม่ใคร่จะต้องการ หนุ่มดอยพยายามบ่ายเบี่ยงเต็มที่แต่ไม่สำเร็จ ที่สุดแก้วสองแก้วจึงไหลลงคอลงสู่กระเพาะของเขาจนได้ <laughs> นั่นปะไร เป็นลูกผู้ชายไม่ยอมกินเหล้ามันใช้ได้ที่ไหนกันละวะ <laughs> <laughs> พรานเลิศระเบิดเสียงหัวเราะเมื่อเห็นอาการเมามายที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วของนาโบ เสียงพูดอู้อี้ลากยาวของหนุ่มดอยคนดีสร้างความขบขันให้พวกเราจนน้ำตาไหลไม่หยุด นี่นะ ป่าเดี๋ยวนาโบคนนี้จะเล่าเรื่องสนุกสนุกให้ฟังเอาไหม <laughs> มีเยอะแยะเชียวละ <laughs> นาโบพูดจาลากเสียงยาวหัวเราะร่วนจนข้าพเจ้าเองยังอดหัวเราะตามไม่ได้ ขณะกำลังสนุกสนานกับเรื่องเล่าสารพัดอย่างที่นาโบขุดออกมาให้ฟัง จู่ๆอาการของเขาก็แปลกไป ก้มหน้างุด หน้าเน่อหัวหูแดงกลำ ตัวสั่นเป็นเจ้าเข้าพ่นลมหายใจออกจมูกดังพลืดพลืดเล่นเอาพวกเราที่นั่งล้อมวงอยู่ด้วยถึงกับสะดุ้ง เกิดอะไรขึ้นนะโบเราเป็นอะไร พลันข้าพเจ้าก็ต้องผงะหงายจากสิ่งที่เข้าไปดูอาการเพราะถูกนาโบถีบเสียกระเด็นเสียงขู่คำรามลั่นของเขาฟังดูราวกับสัตว์ป่ากำลังบ้าเลือดไม่มีผิดเพี้ยน ฉิบหายแล้วด็อกเตอร์เป็นอะไรหรือเปล่าแล้วนั่นนะ พลานเลิศถลันตัวเข้ามาพยุงข้าพเจ้าขึ้นความรู้สึกอุ่นๆเจ็บแปลบบริเวณดั้งจมูกบ่งบอกให้รู้ว่าข้าพเจ้าได้รับบาดเจ็บซึ่งไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรและเมื่อไร ผู้กองประนตและผู้การชัยยศที่เพิ่งกลับเข้ามาจากการไปทำธุระพอเห็นเหตุการณ์ก็เข้ามาช่วยเหลือเสียงผู้กองหนุ่มร้องถามนาโบดังลั่นแต่กลับไม่ได้รับคำตอบใดๆนอกจากเสียงขู่คำราม ของขึ้นแล้วกระมังไอ้นดอาการแบบนี้นะกูว่าไม่น่าจะเป็นอย่างอื่นได้ ผู้การชัยยศเสนอความเห็น ผู้กองประนตเองก็ดูจะเห็นดีเห็นงามด้วยเขาเดินเข้าหานาโบที่กำลังคลุ้มคลั่งไม่แสดงท่าทีหวาดกลัวออกมาเลยแม้แต่น้อย พอเข้าไปได้ระยะนาโบก็พุ่งพรวดเข้าหาแต่ดูเหมือนว่าผู้กองประนตจะรอท่าอยู่ก่อนแล้ว เขาเบี่ยงตัวหลบแล้วคว้าคอนาโบด้วยแขนเพียงข้างเดียวด้วยความชำนาญ ใช้มือที่แข็งแรงราวคีมเหล็กบีบต้นคอและกดลงจนศีรษะของนาโบดิ่งวูบหน้าแทบจูบพื้น นาโบก็ใช้แรงทั้งหมดที่มีพยายามดันตัวเองขึ้นและดิ้นให้หลุดจากพันธนาการ แต่ไม่ว่าจะทำอย่างไรรีดเร้นแรงจนหน้าดำหน้าแดงแค่ไหนก็ไม่สำเร็จ ผู้กองประนตยังคงสยบนาโบผู้คุ้มคลั่งไว้ได้ด้วยมือข้างเดียว เขาออกแรงกดจนกระทั่งใบหน้าของนาโบแนบชิดสนิทติดกับพื้นหญ้า คนกดก็เกร็งจนแขนสั่นเส้นเลือดปูดโปน ฝ่ายคนถูกกดก็ร้องคำรามพยายามดิ้นรนสุดชีวิต ที่สุดในเวลาไม่นานทุกอย่างก็สงบลง อาการของนาโบที่ราวกับคนบ้าเริ่มอ่อนแรงลงเรื่อยๆ เมื่อสิ้นฤทธานุภาพก็นอนหายใจแผ่วหมอบราบคาบแก้วหยุดดิ้นรน ฝ่ายผู้กองประนตเองก็ดูจะหมดเรี่ยวแรงไม่ต่างกัน ทิ้งตัวลงนั่งยองๆหอบหายใจทีสายหน้าไปมาอย่างเหนื่อยอ่อน มีใครบังคับให้นาโบมันกินเหล้าหรือเปล่าครับของมันถึงได้ขึ้นแบบเนี้ยผมเองครับผู้กองไม่รู้ว่าไอ้หนุ่มนี่มันแตะเหล้าไม่ได้นึกว่าที่มันปฏิเสธเสียงแข็งเพราะดัดจริตเสียอีก พลานเลิศบอกพลางพลิกร่างของนาโบให้นอนหงายพยุงขึ้นนั่งปลุกให้ได้สติ มันเป็นของแสลงนะครับ เป็นหนึ่งในกฎเหล็กข้อห้ามของอาจารย์และนาโบมันก็ยังเด็กอยู่ จิตใจของมันยังไม่แข็งแกร่งพอจะควบคุมของที่อาจารย์ให้มาได้สภาพก็เลยต้องเป็นแบบนี้ แล้วก็จะเป็นแบบนี้ทุกครั้งที่มันกินเหล้านะครับ เหตุการณ์เมื่อครู่เล่นเอาความมึนเมาของข้าพเจ้าหายไปเป็นปลิดทิ้ง ลุงก้านยื่นผ้าขาวม้าของแกให้ซับเลือดที่ทะลักไหลออกมาจากจมูกราวกับท่อประปาแตกจากนั้นพวกเราก็นั่งมองหน้ากันไปมาเงียบๆของอะไรล่ะครับผู้กองที่ว่านาโบได้รับมาแล้วแสลงกับเหล้าแรงขนาดนี้ ผู้กองประนตมองหน้าข้าพเจ้านิ่ง ก่อนจะเอื้อมมือไปปลดกระดุมเสื้อนาโบออกเผยให้เห็นรอยสักรูปเสือเด่นชัดดำมืดแผ่คมเขี้ยวและกรงเล็บดูน่าเกรงขาม นาโบเป็นหนึ่งในลูกศิษย์ ที่ได้รับการสักยันต์โดยตรงจากอาจารย์ทองดีครับ เพียงแต่มันเท่านั้นไม่ได้รับการถ่ายทอดสรรพวิชาต่างๆดังเช่นพวกผมและพี่หน่อย ผู้กองประนตอธิบายชายตามองไปยังหนุ่มดอยที่เริ่มได้สติขึ้นมาทีละน้อย แต่แม้จะเป็นเพียงแค่การสักยันต์เราก็ต้องตั้งอยู่ในข้อห้ามจะผิดครูไม่ได้ครับ ฉะนั้นหากไม่ใช่เรื่องที่ลำบากจนเกินไป ครั้งหน้าหรือครั้งไหนๆโปรดอย่าบังคับให้นาโบมันกินเหล้าเลยครับ คิดเสียว่าสงสารมันของขึ้นแต่ละครั้งใช่เพียงแต่ผมหรือใครก็ตามที่จะเป็นผู้กำราบจะต้องเปลืองแรงแต่พลังชีวิตของนาโบเองก็จะถดถอยลงเช่นกัน ได้ยินเช่นนั้นพรานเลิศมีสีหน้าสลดลงทันทีเมื่อรู้ว่าสิ่งที่ตัวเองทำเกือบฆ่านาโบหนุ่มดอยผู้ใสซื่อและบริสุทธิ์ เขารีบขอโทษขอโพยผู้กองประนตเป็นการใหญ่ เมื่อนาโบรู้สึกตัวพรานเลิศรีบเข้าไปดูอาการทันที ฉันขอโทษนะนาโบเอ้ยไม่ได้ตั้งใจให้เรื่องมันเป็นแบบนี้ ไม่เป็นไรจ้าโอ้โห นาโบหนุ่มดอยคนซื่อกล่าวปฏิเสธที่จะรับคำขอโทษของพรานเลิศด้วยกิริยาซื่อๆอีกเช่นเคย ข้าพเจ้าแอบคิดในใจว่าหากเป็นไปได้ก็อยากจะพาเขามาทำงานด้วยเพื่อจะได้มีอนาคตกว่าที่เป็นอยู่นี้ หลังจากดูแล้วว่าอาการของนาโบไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงอีกเรายกเลิกงานสังสรรค์เล็กๆแล้วเข้านอนเนื่องจากว่าพรุ่งนี้เราต้องออกเดินทางแต่เช้า เพราะที่อยู่ของอาจารย์ทองดีนั้นไม่ได้ไปถึงง่ายๆเมื่ออาบน้ำชำระร่างกายจนสบายตัวก่อนที่หัวจะถึงหมอนอำนาจอันร้ายกาจของเหล้าเขียวซึ่งข้าพเจ้าคิดว่าหมดฤทธิ์ไปแล้วกลับย้อนคืนมาอีก นี่เองที่เขาเรียกกันว่าบ้านหมุน กว่า 4-5 รอบที่ข้าพเจ้าพุ่งพรวดไปอาเจียนเอาของในท้องทิ้งเล่นเอาเหนื่อยจนต้องล้มหลับพับอยู่ที่แคร่หน้าบ้านจนถึงเช้า มาสะดุ้งตัวตื่นเอาก็ตอนที่ผู้การชัยยศมาเขย่าตัวปลุก หลังจากที่เขาเดินออกมารับอากาศบริสุทธิ์แล้วเห็นข้าพเจ้านอนสิ้นสภาพอยู่บนแคร่ น้ำเสียงของเขาเป็นไปด้วยความกังวลขั้นสุด ปะโถเอ้ยผมก็เข้าใจว่าคุณของขึ้นเหมือนดังไอเด็กนาโบนั่น ออกมาเต้นแรงเต้นกาจนหมดแรงอยู่ด้านนอกเสียอีก หมดแรงจริงครับท่านผู้การเพียงแต่ว่าตัวต้นเหตุไม่ใช่จากอาการของขึ้นเหมือนดังนาโบเขา แต่เป็นเพราะน้ำใสๆที่เรียกว่าเหล้าเขียวนั่นต่างหากล่ะครับ ผู้การชัยยศขำพรืดออกมาที่เห็นอาการของข้าพเจ้าเป็นเช่นนี้ซ้ำยังกระเซ้าว่าเสียทีที่ไปอยู่บ้านลุงก้านซึ่งเป็นบ้านป่าบ้านดอยตั้งหลายปี กลับเสียทีให้เหล้าเขียวเหล้าเถื่อนเสียอย่างนั้น พรานเลิศและลุงก้านที่ตามออกมาภายหลังเมื่อรู้ว่าเมื่อคืนข้าพเจ้าเมาหนักจนออกมานอนข้างนอกก็พากันหัวเราะงอหาย พรานเลิศเดินไปยังโต๊ะที่เรานั่งร่ำสุรากันเมื่อคืนและกลับมาพร้อมกับขวดเหล้าเขียวในมือ เอานี่ด็อกเตอร์อาการของด็อกเตอร์ที่เป็นอยู่ตอนนี้นะชาวบ้านเขาเรียกว่าเหล้าขำหัวมันต้องถอนเท่านั้นถึงจะส่าง พรานเลิศบอกพร้อมกับส่งแก้วเป๊กที่รินใส่ลงไปจนปริม เพียงแค่เห็นและได้กลิ่นผ่านๆเท่านั้นข้าพเจ้ารู้สึกผะอืดผะอมจนต้องเบือนหน้าหนี เฮ้ยอย่าดื้อกับผู้หลักผู้ใหญ่สิด็อกเตอร์แถวบ้านผมใครกินเหล้าแล้วเหล้าขำหัวจนมีสภาพแบบนี้เขาไม่ให้มีเมียนะจะบอกให้เอากินซะกระดกรวดเดียวให้หมดรับรองส่างเป็นปลิดทิ้ง พรานเลิศยังคงคะยั้นคะยอข้าพเจ้าหันไปหาลุงก้านผู้ใหญ่ที่ข้าพเจ้าให้ความนับถือเพื่อขอความเห็นแกเพียงแต่มองข้าพเจ้ายิ้มยิ้มหัวเราะคิกเท่านั้น เห็นไหมล่ะด็อกเตอร์ขนาดลุงก้านเองยังไม่แก้ไม่เถียงแสดงว่ามันเป็นเรื่องจริงเอ้ากระดกเสียถึงวันเอาเมียจะได้ไม่อายเขา <laughs> ข้าพเจ้าจ้องหน้าพรานเลิศพยายามร้องขอความเห็นใจเพราะเพียงแค่ได้กลิ่นโชยมาอ่อนๆท้องไส้ก็บิดมวนจนแทบดิ้นตาย หากจะให้กระดกเหล้าแก้วนี้อีกข้าพเจ้าคงสิ้นใจตายเข้าจริงๆเอาน่าด็อกเตอร์ ลองดูหน่อยเป็นไรลุงยังไม่เคยเห็นใครตายเพราะถอนเหล้าสักที ลองดูอาจจะดีอย่างที่ไอเลิศมันว่าก็ได้นะ <laughs> ลุงก้านบอกยิ้มยิ้ม ในเมื่อผู้ใหญ่ที่ข้าพเจ้าให้ความเคารพบอกแบบนี้สุดท้ายเหล้าในแก้วนั้นจึงไหลผ่านคอลงกระเพาะด้วยความรวดเร็ว และของเก่าในท้องของข้าพเจ้าก็สวนออกมาด้วยความรวดเร็วไม่แพ้กัน เสียงหัวเราะดังลั่นของทุกคนที่ยืนรายล้อมข้าพเจ้าอยู่ทำให้ข้าพเจ้ารู้ว่าถูกหลอกเข้าเต็มเปา สิ่งที่แค้นที่สุดคือแม้แต่ลุงก้านที่น่านับถือก็เอากับเขาด้วย หัวเราะอะไรกันเลยจ๊ะ นาโบที่เดินมาร่วมวงด้วยทีหลังเอ่ยถามขึ้นด้วยสีหน้าสงสัยเมื่อเห็นว่าพวกเรายืนหัวเราะกันอยู่ด้วยท่าทีขบขัน เอินนะมาพอดีเลยไอ้หนุ่มชาดอย เอ็งรู้ไหมว่าเวลาเมาค้างเหล้าขำหัวเนี่ยมันต้องกินเหล้าเข้าไปอีกเพื่อถอนนะ ที่บ้านเองก็ทำแบบนี้หรือเปล่าวะ พลานเลิศเอ่ยปากถามกลัวหัวเราะ โธ่นาเลิศจ๋าเลิศแบบนั้นน่ะใครเชื่อเข้าไปก็โง่เต็มทนแล้วล่ะจ้ะ ต่อให้เป็นเด็กแค่ขวบสองขวบยังรู้เลยว่าการกินเหล้าเพื่อแก้เมาค้างน่ะมันเป็นไปไม่ได้ถอนไม่มีอยู่จริง นั่นยิ่งทำให้เสียงหัวเราะดังขึ้นหนักกว่าเดิม ข้าพเจ้ารู้สึกอับอายเป็นที่สุดในปริญญาที่ตัวเองมีไร้ความหมายไปเลยเมื่อเจอลูกไม้ตื้นๆแบบนี้ และนั่นนาด็อกเตอร์ไปอะไรหรือเปล่าจ๊ะ ไม่สบายหรือเปล่าเจ็บปวดตรงไหนบอกนาโบได้นะจ๊ะนาโบมียาดี จะเป็นอะไรไปเล่านาโบเอ้ยนั่นนะ คนที่โง่กว่าเด็ก2 ขวบของเองอย่างไรแล้ว <laughs> พรานเลิศเย้าและตอกย้ำอีกครั้งเสียงหัวเราะที่ดังลั่นของคนอื่นๆและสีหน้าที่ซื่อปนงงของนาโบจึงอดทำให้ข้าพเจ้าขำพรืดออกมาไม่ได้ กว่าที่พวกเราจะเตรียมเนื้อเตรียมตัวจนเสร็จสิ้นทุกคน ก็กินเวลาไปนานพอสมควร สายโด่งตะวันสาดแสงจนเริ่มร้อนตามผิวหนังพวกเราจึงเตรียมตัวเดินทางออกจากที่นั่นกัน แต่ก่อนที่จะทันได้ก้าวขึ้นรถเด็กน้อยคนหนึ่งก็วิ่งเข้ามาหาพร้อมยื่นกระดาษแผ่นเล็กๆให้อะไรหรือไอ้หนู จดหมายจ้ะมีลุงคนหนึ่งเขาฝากให้เอามาส่งให้คนชื่อประนต เด็กน้อยคนนั้นตอบคำถามของผู้กองประนตแล้ววิ่งจากไปเมื่อเขาเปิดอ่านก็ต้องเบิกตาโพลงหน้าเครียดเขม็ง อะไรเลยครับผู้กองสีหน้าไม่ค่อยดีเลย จดหมายนะครับจากพี่หน่อย เขาบอกว่า จะไปรอพวกเราอยู่ที่เขาหลัก โปรดติดตาม ตอนต่อไป